ครับ วันนี้ก็ฟักตัวแล้วนะครับ ลูกไก่ ขอดูหน่อย แม่ไก่ก็เป็นแม่ไก่ วี ไอ พี นะครับ ลูกสาวมหานคร ลูกสาวมหานครเยียดำนะครับ ตัวนี้นะครับ จากค่ายสอมีสุวรรณนะครับ ของเสี่ยเบิร์ดนะครับ นะครับ ผสมกับ พ่อไก่ก็เป็นลูกชายหยกคีรีนะครับ ลูกชายหยกคีรีสายโกเซมฟาร์มนะครับ ซึ่งเป็นพ่อพันธุ์หลักของเรานะครับ เจ้าเพชรแท้นะครับ ตอนนี้ก็ได้ลูกกี่ตัวเดี๋ยวขออนุญาตดูหน่อยนะครับ ขออนุญาตดูหน่อยนะอ๋อทำไมแตกน้อยจัง นะครับ มีอยู่ห้าตัวนะครับ ยังเหลืออีก สามฟอง นะครับ ไม่รู้ว่าจะฟักหรือเปล่านะครับ ตอนนี้มีห้าตัวแล้วนะครับ ก็ อืม ขอดูหน่อย ก็ สีออกทางนี้ตัวนี้ก็ อืม น่าจะมาทางเจ้ามหานครนะครับ ครับ ชุดนี้ก็ น่าจะเป็นไก่ ยืนคุมตีนะครับ หน้างอนนะครับ จิตใจดีนะครับ เบอร์แข้งดีนะครับ นะครับ ก็จากสายของมหานครนะครับ แล้วก็สายของเจ้าหยกคีรีนะครับ หยกคีรีก็เป็นพม่าหน้างอนนะครับ ที่ยืนคุมตีดีจิตตีดีนะครับ จิตใจดีนะครับ ก็ ฝากติดตามผลงานชุดนี้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะเปิดแบ่งให้กับ เพื่อนๆ คนรักไก่ชนทุกท่านนะครับ ที่อยากจะเอาไป ชำเลี้ยงไว้ตั้งแต่เด็กๆนะครับ แต่ถ้าไม่มีใครแบ่งเราก็จะเลี้ยงให้โตนะครับ เอาไปชนเองนะครับ ขอบคุณครับ